ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อจากคลิปก่อนก็คือการนำเอาตัว pfSense นะครับ ทำหน้าที่เป็น NAT ให้กับตัว Server ในระบบเครือข่ายของเรานะครับ ในคลิปวันนี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบการเชื่อมต่อคร่าวๆทางนี้นะครับ ก็คือตัว pfSense เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น NAT ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเอ่อคลิปวันนี้นะครับ ครับ ก็จะมีเครื่องที่ทำการทดสอบอยู่ก็คือเครื่องที่เป็น Ubuntu ที่เป็น Server นะครับ ตอนนี้จะทำการ fix ไอ พี เป็นหมายเลข หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองศูนย์จุดสอง นะครับ ส่วน interface ที่ตัว pfSense ขาข้างในขา Internal นะครับ ก็จะเป็น IP address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง ครับ แล้วก็เครื่องลูกข่ายนะครับ ก็จะให้รับ ดี เอช ซี พี จาก pfSense อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้รับ IP address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดสองศูนย์จุดห้าสิบ ครับ คราวนี้สมมติว่าอันนี้เป็นระบบระบบภายในของเรานะครับ ระบบเครือข่ายภายในของเรา นี่นะครับผ่านตั้งแต่นี้เลยครับ อันนี้สำหรับคนนี้จะเป็นคนที่อยู่ภายนอกละ เป็นระบบเครือข่ายภายนอกนะครับ เวลาที่จะเข้ามาเว็บไซต์ของเราเนี่ย ก็จะเข้ามาทาง Public ไอ พี นะครับ สมมติว่า ไอ พี ไอ พี ชุดนี้เป็น Public ไอ พี แล้วกันนะครับ ครับ ที่เป็นจุดหนึ่งนะครับ เวลาเรียกเข้าใช้งานปุ๊บ ตัว pfSense ตัว Firewall เนี่ยครับ ก็จะทำการ NAT ไอ พี ที่เป็น Public นะครับ NAT ให้เข้ามาหาตัว Server ภายในของเรานะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ และในขณะเดียวกันเครื่องลูกข่ายเนี่ย ก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้จาก ไอ พี private ภายในได้โดยตรงนะครับ ก็จะสามารถเข้าใช้งานได้ทั้งสองทาง เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนก่อนนะครับว่าเราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราจะไปทำการ fix ไอ พี ที่ตัว Ubuntu Server กันก่อนนะครับ ก็เปิดที่ตัว Ubuntu Server เราสามารถที่จะ fix ตัว Ubuntu Server ได้จากไฟล์ที่ชื่อว่า interface นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มอดูไฟล์ที่ชื่อ interface ตอนนี้ผมได้ทำการ fix ไปไปแล้วเรียบร้อยนะครับจะให้ดู ไฟล์ชื่อว่า interface นะครับ ครับ เดิมทีจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีแค่บรรทัดนี้ ตั้งแต่บรรทัดนี้มาไม่มีนะครับ ตั้งแต่บรรทัดนี้มาไม่มี นี่ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีทั้งหมด มีแค่สองบรรทัดนี้สองบรรทัดนี้ก็บอกว่าตอนบูตขึ้นมาเนี่ยให้เริ่มต้นโดยอัตโนมัตินะครับ หมายถึง อี ที เอช ศูนย์ ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้ระบุว่า interface ที่เป็น อี ที เอช ศูนย์ เนี่ยให้เป็นชนิด ดี เอช ซี พี นะครับ อันนี้เราจะไม่รับ ดี เอช ซี พี ผมก็จะทำการคอมเมนต์เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ auto อี ที เอช ศูนย์ iface อี ที เอช ศูนย์ inet เป็น static ครับ ก็คือเราจะทำการ fix ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี address ตามที่เราต้องการครับ แล้วก็ subnet mask นะครับ ให้ใส่อันนี้ของก็เป็นไปตามชุด network ที่ตัว pfSense ได้ทำการแจกไว้นะครับ ก็คือ สองห้าสองห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ระบุ ไอ พี network ไอ พี broadcast ไป ถ้าใครไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สองตัวนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัว System ปัจจุบันเนี่ยก็ฉลาดพอที่จะรู้จักว่า Network เป็นอะไร Broadcast เบอร์อะไรนะครับ ก็สามารถอ่านได้จากตัว Subnet Mask ตัวนี้ได้นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือ Gateway นะครับ ก็ให้ระบุ Gateway ของของวง Network นี้ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือชี้ไปที่ตัว pfSense คือเบอร์จุดหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ทำการบันทึกแล้วออกไปนะครับ แล้วเข้าไปแก้ไขไฟล์ในห้อง อี ที ซี นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า resolve นะครับครับ resolve dot conf นะครับ ตัวนี้ให้ใส่เป็น name server นะครับ แล้วก็ใส่เป็น ไอ พี address ของอันนี้ไปนะครับ สองร้อยจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะให้ตัว Ubuntu เนี่ยสามารถที่จะทำการ resolve ได้นะครับ ก็ทดสอบโดยใช้คำสั่ง nslookup ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ครับ ก็สามารถที่จะ list ออกมาได้นะครับ หลังจากที่ได้ทำการปรับเปลี่ยนหมายเลข ไอ พี address แล้วนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็ให้ reboot reboot system หนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ <coughs> เข้ามา test ดูอีกทีว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับ โอเค ต่อไปผมจะทำการสร้างไฟล์สำหรับการ test ตัวเว็บไซต์นะครับ ผมจะสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า เว็บ ดอท เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ผมก็พิมพ์ข้อความไปแค่นี้คร่าวๆครับ This is my website นะครับ ก็พิมพ์ข้อความแค่นี้เข้าไปนะครับ ก็จะมี อ่าครับก็จะมีไฟล์ชื่อว่า เว็บ ดอท เอช ที เอ็ม แอล อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เสร็จละของตัว Ubuntu นะครับ ทดลอง ping Server หน่อยนะครับ ว่าเจอหรือเปล่า โอเค นี่เจอตัว pfSense เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาเตรียมการในส่วนของตัว Firewall ของเราก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เปิดบูตมาแล้วนะครับ ก็จะมี system คร่าวๆดังนี้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ขา WAN ของเรานะครับ เป็น IP address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปด นะครับ ตามที่ผมเขียนไว้ ส่วน interface ที่เป็น LAN นะครับ ก็จะเป็น IP address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองศูนย์จุดหนึ่ง ตามที่ผมได้เขียนไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป config ที่หน้าเว็บไซต์ของตัว pfSense ก่อนครับ ก่อนอื่นเข้ามาดูที่ส่วนของ ดี เอช ซี พี ก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ ดี เอช ซี พี เนี่ยผมแจกตั้งแต่หมายเลข ไอ พี ห้าสิบ จนถึง สองร้อย นะครับ เดี๋ยวขอขยายขึ้น โอเค ตอนนี้เครื่องลูกข่ายที่ผมได้รับมานะครับ ก็จะเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดสองศูนย์จุดห้าสิบ ซึ่งเป็น ไอ พี หมายเลขแรกนะครับ ของตัวนี้ที่แจกเข้าไป ตอนนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาให้กลับมาที่ในส่วนของ Firewall ครับ แล้วเลือกที่ NAT นะครับ แล้วเลือกที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ add rule เข้าไป add rule ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ทุกท่านยังจะไม่มี rule อันนี้อยู่ ก็ add rule เข้าไปนะครับคลิกที่ add ปุ๊บครับ ในที่ interface ที่เป็น WAN นะครับ ให้กรอกหมายเลข ไอ พี ตามที่เราต้องการจะให้มัน NAT นี่จะเป็น ไอ พี ที่เราต้องการให้เขา access มาจากภายนอกนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็น public ไอ พี ครับ หลังจากนั้นก็ในส่วนของ Internal ไอ พี นะครับ ให้เลือกเป็น Single Host แล้วก็ใส่ IP address ที่เป็น IP address ของวง Server เข้าไปนะครับ Destination ก็ให้เป็น any นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าเวลาเครื่องลูกข่ายจากภายนอกนะครับ access เข้ามาหา ไอ พี ที่เป็น ไอ พี Public ข้างนอกนะครับ มันก็จะถูก redirect packet ทั้งหมดเนี่ยมายัง ไอ พี ภายในตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ save นะครับ apply change ครับ แล้วก็กลับมาในส่วนของ Firewall แล้วก็ Rule นะครับ อ่าแล้วตรง WAN นะครับ ปกติแล้วตัว pfSense เนี่ยตรง WAN เนี่ย มันจะมี ลักษณะของการบล็อก อของการที่จะทำการ บล็อก ไอ พี อะไรต่างๆอยู่นะครับ ผมก็ทำการ cancel หรือว่าลบออกไปทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม กลับมาให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็คือ rule นะครับ เดี๋ยวผมขอ delete นี่ก่อนนะครับ มานะครับที่ firewall เราเลือก ในส่วนของ rule นะครับ อาจจะสังเกตว่าตอนนี้ที่ฝั่งขา WAN เนี่ยจะบล็อก ไอ พี ที่เป็นลักษณะของ ไอ พี private ทั้งหมดนะครับ เราจะเข้าไปแก้ไขไม่ให้มันบล็อก ไอ พี ของ private นะครับ การเข้าแก้ไขในส่วนนี้ ให้ ท่านเนี่ย คลิกเข้าที่ interface ครับ แล้วเลือก WAN แล้วก็ check box ตรงส่วนของ บล็อก ไอ พี private network ออกไปนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้กับงาน Public จริงๆ อันนี้ไม่ต้องออกก็ได้ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าในในการต่อระบบเครือข่ายที่ผมทำเป็น lab ในคลิปนี้นะครับ ยังเป็น ไอ พี ที่เป็น ไอ พี private อยู่ เพราะฉะนั้นจะทำให้ ไม่สามารถที่จะ access เข้าจากภายนอกได้นะครับ ก็เลยต้องเอา เอาบล็อกออกก่อนนะครับ แล้วก็เซฟ หลังจากเซฟแล้ว apply change โอเค แล้วกลับมาดูในส่วนของ firewall แล้วก็ rule ใหม่นะครับ สังเกตว่าตรง WAN เนี่ยจะไม่มีละ ถึงแม้ว่าไม่มีก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่อนุญาตให้ให้เข้ามา ในในคลิปนี้จะทำการทดสอบการ add rule ในส่วนของ action ที่เป็น pass ก่อนนะครับ ก็ เราใส่ว่าตอนนี้ อนุญาตนะครับจาก WAN โปรโตคอลที่เป็น ไอ พี วี โฟร์ นะครับ ที ซี พี ที่เป็น ไอ พี วี โฟร์ นะครับ โปรโตคอล ที ซี พี ยู ดี พี อะไรก็แล้วแต่นะครับ Source เป็น any Destination เป็น any นะครับ แล้วก็ save แล้วก็ apply change ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมการ เกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาเช็คข้อมูลในส่วนของ NAT อีกทีหนึ่งนะครับ ว่า หนึ่งต่อ หนึ่ง ถูกต้องก็เป็น ไอ พี ภายนอกเข้ามาหา ไอ พี ภายในนะครับ ด้วย ไอ พี อะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะ NAT ข้ามกันได้ แต่เนื่องจากตอนนี้เราเรายังต้องทำอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของการสร้าง alias ไอ พี นะครับ เพราะว่าตอนนี้ขาขา WAN ของเราเนี่ยมันยังรับ ดี เอช ซี พี มา นั่นหมายความว่ามันยังมี ไอ พี address เพียงแค่หมายเลขเดียวอยู่ครับ ก็คือหมายเลข แปด นะครับ ตามตามรูปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง alias ไอ พี สำหรับเป็น ไอ พี อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ NAT เนี่ยสามารถวิ่งเข้ามาได้นะครับ ก็คือผมต้องสร้าง alias หมายเลข ยี่สิบ นะครับนะครับ แล้วเวลาเขาเรียก user เรียกเข้าใช้งาน ไอ พี หมายเลข ยี่สิบ แล้ว มันก็จะทำการส่งข้อมูลมาหาตัว Server ได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งหมายเลข ยี่สิบ เนี่ยคือเราจะ fix จะว่าไปแล้วเหมือน ไอ พี หมายเลขที่สองหมายเลขที่สองของการ์ดใบนี้ก็ได้นะครับหนึ่งการ์ดก็สามารถที่จะสร้าง interface ขึ้นมาเรื่อยๆได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการกันก่อนต่อมาให้มาเช็คในส่วนของ Virtual ไอ พี อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะให้คลิกไปที่ Firewall นะครับ แล้วเลือกที่ Virtual ไอ พี นะครับ แล้วคลิกที่บวกไปนะครับแล้วเลือก Type เป็น Other ก็ได้นะครับในส่วนของ Interface ให้เป็น WAN ให้เป็นเลือกเป็น Single Address นะครับ ก็คือ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด ยี่สิบ ตามที่เราได้ทำการสร้างไว้เมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับก่อนอื่นที่จะมาดูเนี่ยผมจะให้ดูความแตกต่างของ A R P Table ก่อนครับ ตอนนี้จะเห็นว่า A R P Table ของเราเนี่ยมี ไอ พี ภายนอกก็คือจุดแปดซึ่งก็คือ ไอ พี ของตัว pfSense เองนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งซึ่งเป็น Gateway เป็นเราเตอร์ของ Network ภายนอกของผมเองนะครับ จากนั้นเมื่อเรากรอกข้อมูลในส่วนของตัวที่เป็น Virtual ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะใส่ไปเป็น External Web Server นะครับ แล้วกด Save โอเค แล้วก็ Apply Change นะครับอ่าตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรามา refresh ในส่วนของ Edit อีกทีนะครับ IP Alias นะครับ โอเค ก็กลับมาดูในส่วนของ อ่าครับ อ่าตอนนี้ก็จะเห็น IP address หนึ่งเก้าสอง หกแปด จุดหนึ่ง จุดยี่สิบโผล่มาแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตดีๆว่าจะเป็น MAC address ชุดเดียวกันกับตัวจุดแปดซึ่งเป็น External ของตัว pfSense นะครับ ต่อไปผมจะจำลองโดยการใช้เครื่องของผมเองเนี่ยครับ ซึ่งเป็น ไอ พี เบอร์จุดหกนะครับ ในการเรียกเข้ามา ไอ พี เบอร์จุดหนึ่งจุดสิบโดยตรงนะครับ ก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ หกแปดจุดหนึ่งจุดยี่สิบ นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้มัน redirect ไปหาตัว เอ บี ซี ดอท คอม เนื่องจากว่าตัวเว็บเว็บ Ubuntu ของเราเนี่ย ได้ทำการ register เอ บี ซี ดอท คอม ไว้ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ภายนอกแล้ว อ่ามันมันไม่รู้จักโดเมนตัวนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง เป็นหมายเลข ไอ พี แล้วก็ผ่านไปยังชื่อที่เราไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ This is my website นะครับครับ นี่ก็ถือว่าถูกต้องตามข้อมูลที่เราได้ทำการสร้างไว้เมื่อสักครู่หนึ่งแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าจากภายในได้ ภายนอกก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ แต่จะเข้ามาได้นี้ทางนี้เราต้องมี ดี เอ็น เอส ที่เป็น Public ไอ พี ที่จะโปรโมท ไอ พี address เนี่ยไปข้างนอกอีกทีนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้สมบูรณ์แบบ ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปการใช้งานตัว pfSense สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะนำไปประยุกต์ใช้งานกับหน่วยงานของท่านเองได้นะครับ ว่าตัว pfSense ตัวนี้ก็เป็น Open Source แล้วก็ใช้ทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เราสามารถประยุกต์นำเอาคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าๆเนี่ยเอามารัน pfSense แล้วก็สร้างความปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้จริงได้นะครับ หากใครมีคำถามหรือสงสัยในขั้นตอนไหนนะครับ สามารถที่จะโพสต์สอบถามมายังที่ช่องแชทหรือว่าตอบโต้ที่คลิป YouTube ได้นะครับ หรือที่ Facebook ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ